L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E
ชื่อสุริยาเกตพันธ์ ชื่อเล่นชื่อบอม ตอนนี้อายุ 43 ปี เป็นเจ้าของธุรกิจร้านชุดชั้นในวาเลนไทน์เฮาส์ ร้านเราอ่ะจำหน่ายชุดชั้นใน ชุดนอน ชุดว่ายน้ำ มีชุดเซ็กซี่ gift shop ถุงเท้า และเรามีสินค้ามากมายหลากหลาย สินค้าเด็ก สินค้าผู้ใหญ่ สินค้าผู้ชาย เราเลือกสินค้าที่ดีที่สุด เพื่อคุณลูกค้าลงมาที่ร้านชุดชั้นในวาเลนไทน์เฮาส์ เพราะชุดชั้นในเนี่ยคือเราเลือกมาด้วยความรัก และเรายังส่งความรักดีๆเนี่ยเราเลยสื่อชื่อนี้ด้วย Valentine House เป็นตัวแทนของการส่งความรักดีๆ และจริงๆอ่ะมาเปิดร้านครั้งแรกเนี่ยในวันวาเลนไทน์พอดี จึงเป็นต้นกำเนิดของชื่อวาเลนไทน์เฮาส์
is for the way you look at me.
ก็ตอนแรกเนี่ยบอมขายสินค้าตามตลาดนัดคลองถมเนี่ย แล้วบอมก็ขายมาทุกอย่างเลยขายมาตั้งแต่รองเท้ากระเป๋า gift shop มาเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ย พอขายไปขายมาเนี่ยก็มีจังหวะหนึ่งได้มาขายชุดชั้นใน พอเราตอนนั้นบอมก็วิ่งไปต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ย พอได้มาขายชุดชั้นในเนี่ยผลตอบรับของลูกค้าดีมาก และสิ่งที่สำคัญคือเราเลือกสินค้าที่คุณภาพที่ดีที่สุดเนี่ยมาลงร้านเราจึงกลายเป็นร้านชุดชั้นในวาเลนไทน์เฮาส์จนปัจจุบัน จริงๆบอมขายทุกอย่างและเลือกสินค้าทุกอย่าง คือจุดเด่นคือบอมเลือกสินค้ามาจากใจ เราเลือกสินค้าที่ให้ลูกค้ามาใส่ไม่ได้เลือกให้ตัวเอง เลยเป็นต้นเหตุที่บอมสามารถเลือกชุดชั้นในหรือว่าเป็นชุดนอนชุดว่ายน้ำต่างๆเนี่ยด้วยตัวเอง เพราะว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณลูกค้า แล้วพอขายชุดชั้นในนี่ผลตอบรับจากลูกค้าดีมาก จึงกลายมาเป็นร้านชุดชั้นในวาเลนไทน์เฮาส์ ตอนนี้เปิดวาเลนไทน์เฮาส์มาประมาณ 18 ปี ตอนแรกก็วิ่งตลาดนัดไปเรื่อยๆนี่แหละ ก็มีไปจังหวัดแพร่ พะเยา เชียงราย อุตรดิตถ์ พิษณุโลกเนี่ย พอขายไปขายมาพอเปิดเป็นช็อปวาเลนไทน์เฮาส์ เราก็เลยเปิดจากเริ่มต้นมาจากจังหวัดลำปาง แล้วก็ไปพะเยา สาขา 2 สาขา 3 เชียงราย แล้ว 4 มาแพร่ แล้วก็ 5 6 7 8 9 จนปัจจุบันมี 16 สาขา ภาคเหนือและภาคกลางและภาคอีสาน ก็อนาคตเนี่ยเราอยากนำ Valentine House ไปทั่วประเทศด้วยแบรนด์ Valentine House เนี่ยเราจะส่งความสวยสนุกและมีความสุขด้วยสินค้าและบริการของเราให้ดียิ่งขึ้น
Y nos canta bossa nova.
ตอนนี้ช่องทางออนไลน์เนี่ยเติบโตมาก เรามีหลักๆก็คือตอนนี้กำลังแรงก็คือ TikTok Facebook SHOPEE LAZADA Line Ad แล้วก็เราก็มีเว็บไซต์ และตอนนี้เราก็พยายามพัฒนาปรับปรุงการบริการทางออนไลน์ให้ดียิ่งขึ้นไปทุกๆวัน จริงๆแรงจูงใจเนี่ยของพี่บอมเนี่ยพี่บอมตั้งใจอยากให้ข้อหนึ่งเลยอยากให้แบรนด์ Valentine House เราเนี่ย มีชื่อเสียงที่โด่งดังในเรื่องการส่งความสวยสนุกและมีความสุขด้วยสินค้าและบริการของเรา และทีมงานที่ดีของเราเนี่ยเติบโตตอนแรกเลยพี่บอมอยากขายชุดชั้นในขายให้ได้มากๆ ขายให้ได้เยอะๆ แล้วผลิตสินค้าเป็นแบรนด์ Valentine House ที่มีมาตรฐานมีคุณภาพที่ดีขึ้น แต่พอทำไปทำไปเนี่ยทีมงานพี่บอมเนี่ยเกือบจะ100 คนละ ตอนนี้พี่บอมก็มี passion ที่อยากจะให้ทีมงานทุกคนเนี่ยเติบโตร่วมกันแล้วไปกับเราพร้อมกันทั่วประเทศ ขอบอกก่อนว่าบอมเนี่ยเป็นคนลำปางเกิดที่ลำปาง และบอมก็อยากจะทำให้ Valentine House เนี่ยเติบโตคู่กับจังหวัดลำปางร่วมกัน ร้านเราอ่ะเป็นร้านชุดชั้นในแล้วก็ Valentine House ด้วย เราเปิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะสีอะไร แต่จริงๆสีชมพูเนี่ยเป็นสีที่บ่งบอกถึงความรัก แล้วก็เป็นสีที่เป็นตัวแทนของผู้หญิง เราเลยเลือกสีชมพูเนี่ยเป็นตัวแทนของ Valentine House เพื่อส่งความสวยสนุกและมีความสุขสู่ลูกค้าสาวๆทุกคน จริงๆเพื่อนๆจะถามบอมมากเลยว่าบอมไปซื้อชุดชั้นในได้ยังไง แต่จริงๆอะบอมคือสิ่งเดียวที่บอมคิดเลย บอมจะหาสินค้าที่ดีที่สุดเนี่ยมามอบให้กับลูกค้ายังไง ข้อ 1 ดูเนื้อผ้า ข้อ 2 ดูวัตถุดิบ ข้อ 3 ดูคุณภาพ และสิ่งที่บอมไปเลือกเนี่ยคือบอมเลือกด้วยใจ และเราส่งสิ่งดีๆเนี่ยให้ลูกค้าจากใจ บอมถึงเลือกสินค้าเองมาโดยตลอดตั้งแต่แรก จุดเด่นของ Valentine House ของเราเนี่ยเราก็เป็นร้านแบบน่ารักน่ารักสีชมพู แล้วก็มีน้องๆวาเลนที่คอยขายสินค้าเนี่ยบริการลูกค้าด้วยรอยยิ้มด้วยความประทับใจและมาร้านเราเนี่ยสามารถเลือกสินค้าทุกชิ้นได้ลองทุกชิ้นได้ เราจะมีคอนเซ็ปต์ว่าไม่ซื้อไม่เป็นไรขอแค่ลูกค้าเข้ามาเราก็ดีใจแล้ว และน้องๆก็จะบริการด้วยรอยยิ้ม คืออยากให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเรา แล้วคิดถึงเราเป็นอันดับต้นๆ
First kiss.
สินค้าของเราที่จำหน่ายหลักๆเลย มีเสื้อชั้นใน กางเกงใน ชุดนอน ชุดว่ายน้ำ มี gift shop มีตุ้มหู มีน้ำหอม ตอนนี้ก็คือมีแบรนด์น้ำหอม Valentine House มีหมวก Valentine House มีแก้วเก็บความเย็นตอนนี้ แล้วเราก็มีสินค้าผลิตเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มมีชุดว่ายน้ำที่เป็นแบรนด์ของเราที่ช่วยกันออกแบบและตัดเย็บกันเอง แล้วเราก็จะหาสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวันเพื่อลูกค้าที่น่ารักน่ารักเสมอครับ ราคาเริ่มต้นร้านเราเริ่มเพียง 10 บาท ร้านเราเนี่ยจะมีน้องวาเลนเนี่ย คอยดูแลคอย support ลูกค้า จะคอยเติมสินค้าที่น่ารักน่ารักสวยๆเนี่ยจากคลังสินค้าจากจังหวัดลำปางไปหน้าร้านทุกสาขา
Messing around here. So if you
ทีมน้องวาเลนทุกจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีการสื่อสารคอยคุยคอยพูดคุยแล้วก็วางกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะประชุมกันบ่อยมากแทบทุกวันก็คือจะมีผู้จัดการสาขา และทีมงานทุกคนเนี่ยเราจะคอยสื่อสารว่ามีกลยุทธ์อะไรมีการปรับปรุงอะไรแล้วก็ ทีมงานมีอะไรที่แบบคอยช่วยเหลือ support เนี่ยเราก็จะสื่อสารเร็วพูดเร็วแล้วก็คอย support ทุกๆทาง กับทีมวาเลนโดยตลอด หลักการก็คืองานเนี่ยเราจะต้องเป็นระบบการทำงานชัดเจนเข้างานออกงานเนี่ยแต่พอหลังเวลางานเนี่ยเราจะเป็นแบบพี่น้องแบบครอบครัวเนี่ย เราจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีสารทุกข์สุขดิบอะไรเนี่ยเราก็จะพูดคุย ช่วยเหลือกันเสมอและ ของเราเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมากคือทีมงานมีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะคอยช่วยเหลือและ support กันเสมอถึงจะอยู่ไกลกันแต่ว่าเราก็หัวใจวาเลนไทน์เฮาส์ด้วยกันทุกคน ก็เคล็ดลับความสำเร็จของบอมก็คือจริงๆเนี่ยบอม มี 16 สาขาได้เนี่ยก็มาจากทีมวาเลนที่น่ารักทุกคนบอมมีหลังบ้านมีคลังสินค้า มีทีมบริหารทีมออนไลน์ แล้วก็มีทีมวาเลนคือที่คอย support ลูกค้าหน้าสาขาเนี่ยเราบริหารกันด้วยความรักและเราเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยสิ่งสำคัญมากเลยที่เราจะอยู่ร่วมกันได้เป็นครอบครัวใหญ่แบบนี้เพราะเราคือเลือดวาเลนไทน์เฮาส์ด้วยกันเป็นเลือดสีชมพูที่คอยส่งต่อกันมาเรามีทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งปัญหา แต่ทุกๆอย่างจะผ่านไปด้วยดีด้วยครอบครัววาเลนไทน์เฮาส์ของเรา ก็คือ บอมก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ คือซึ่งอยากทำให้แบรนด์ Valentine House ของเราเนี่ย เติบโตไปทั่วประเทศ เราอยากส่งความสวยสนุกและมีความสุขแบบนี้ ให้กับลูกค้าด้วยมาตรฐานทุกๆอย่างที่ดีเนี่ยสินค้าที่ดีคุณภาพที่ดีการบริการที่ดีเยี่ยมเนี่ยสู่ลูกค้าทั่วประเทศ ข้อหนึ่งต้องคิดใหญ่ ต้องมีฝันแล้วก็ต้องกล้ามาก คือบอมอยู่ดีๆบอมก็จะข้ามไปจังหวัดอุดรไปขอนแก่นเนี่ย คือเวลาเปิดร้านทุกครั้งเนี่ย ต้องฝันมากเลยคือ ถามว่ามีความกลัวไหมก็มีคือวันเปิดวันแรกเนี่ยจะมีคนซื้อของไหมจะมีคนรู้จักเราไหมสิ่งนี้คือความท้าทายมาก แต่พอได้เปิดบอมได้เปิดมาแล้วเนี่ยได้เห็นลูกค้าเดินเข้าร้านคนแรกเนี่ยอันนี้มันคือแบบ yes เลยเราทำได้เราเปิดได้เราทำได้แล้วก็เราก็อยากจะเปิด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 อย่างเงี้ยทุกๆวันการเปิดสาขาเนี่ยคือเท่ากับเราส่งพลังส่งความฝันส่งความสุขเนี่ยเพื่อลูกค้าแต่ละจังหวัดอยากไปให้ทุกชุมชนทุกอำเภอเลยด้วยสินค้าและบริการของเราเนี่ย Valentine House 10 ปีนี้นะฝันเยอะมากอยากเปิดแบรนด์ Valentine House เนี่ยทั่วประเทศและทั่วประเทศไม่พอเดี๋ยวเราผลิต OEM เนี่ยเราต้องไปทั่วโลกทั่วโลกให้ได้เราอยากทำสินค้าอยากทำช็อป อยากทำบรรยากาศร้านอยากพัฒนาทีมวาเลนทุกๆคนเนี่ยให้เติบโตเติบโตแล้วก็ให้ยิ่งใหญ่เนี่ยไปร่วมกันแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเราอยากส่งความสวยสนุกและมีความสุขเนี่ยให้กับลูกค้าที่น่ารักเติบโตไปกับลูกค้าที่น่ารักแล้วก็มีความสุขไปกับลูกค้าที่น่ารักตลอดไป จริงๆเนี่ยบอมมีความตั้งใจมากเลย ตั้งใจสร้าง Valentine House เนี่ยหลักๆก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขเรามองทุกมุมเลยไม่ว่าจะบรรยากาศร้านทีมวาเลนเสียงเพลงแอร์ที่เย็นสบายความหอมแล้วการจัดสินค้าการเลือกสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยก็ เลยอยากจะฝากความรักความเอ็นดูเนี่ยจากลูกค้าที่น่ารักให้กับ Valentine House ซึ่งเรามีความตั้งใจมีความใส่ใจแล้วก็ละเมียดละไมทุกจุดเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพด้วยความสุขสุดท้ายนี้บอมขอฝาก Valentine House ทั้ง 16 สาขาช่องทางออนไลน์จะมี TikTok เพจ Facebook SHOPEE LAZADA Line แอดและช่องทางอื่นๆอีกยังไงก็ฝาก Valentine House แล้วมาอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
Sera pas long, c'est la main qui se tend, c'est la pierre qu'on lance.